สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวช่องให้เพื่อนเนาะไม่ใช่รีวิวเป็นโปรโมทช่องให้เพื่อนนะคะก็เข้าไปใน YouTube Channel เหมือนเดิม เหมือน part แรกของ The Fern นะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นแว่นเนี่ย แล้วพิมพ์ว่านอนัทเด็กดื้อค่ะ นอนัทเนาะก็เว้นนิดหน่อยนะคะ นอนัทแล้วก็เว้นอีกครั้งหนึ่ง เด็ก เฮ้ย มีสระเอ นอนัทเด็กดื้อ ค้นหาค่ะ ก็จะก็จะกดอย่างนี้เนาะ ก็จะกดอย่างนี้นะคะ แล้วก็รอไปก่อน เพราะอินเทอร์เน็ตเรามันก็ช้านิดหน่อยนะคะ นี่ก็จะเห็นแล้วก็จะเป็นรูปตัวนี้นะคะ นอนัทเด็กดื้อมีสมาชิก เก้า คนนะคะ มีวิดีโอ หนึ่งวิดีโอนะคะ ก็จะเริ่มทำใหม่ๆนะคะ อ้อทำไมขึ้นข้างหน้า เก้า ข้างใน สิบ นี่นะ นอนัทเด็กดื้อค่ะ ก็จะเป็นคลิปแรกก็จะเป็นคลิปโปรโมทเกมนะ มีคน subscribe subscribe คน subscribe อยู่ สิบ คนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย